โอเคครับผมคลิปนี้นะผมก็จะมาทำการสรุปผลเนาะหลังจากที่ผมได้ลองฟังการเปลี่ยนดอกของแต่ละดอกเนาะอันระหว่างดอก original เดิมๆกับดอก เจ บี แอล นะครับผมสี่นิ้วเนาะแล้วก็ดอกเป็นดอกไม่มีแบรนด์นะครับผมที่ราคาประมาณหนึ่งใบแดงนะครับผม ก็จากที่ได้ลองนะครับผมก็สรุปเลยก็คือจริงๆ ถ้าดอกเดิมยังดีก็ผมว่าใช้ดอกเดิมก็โอเคนะครับคือมันถูกออกแบบมาให้เข้ากับปริมาตรตู้กับองค์ประกอบต่างๆนะครับก็เลยอ่าโอเค แต่ใครที่มีปัญหาหรือว่าดอก แตกหรือดอกเดิมเสียเนี่ยหาอะไรมาแทนไม่ได้เนาะจำเป็นที่ต้องใช้ดอกอื่นเนี่ยผมมองว่าดอกอ่าถ้าจะใช้ดอก เจ บี แอล ตัวนี้ก็ก็ได้นะแทนได้นะครับผมนะในเสียงเบสเนี่ยก็ถือว่าเท่าๆกันไม่ต่างกันมากนะครับผมแต่ด้วยความที่ดอกนี้มันถูกออกแบบมาตรงเนี่ยเสียงเบสมันก็จะทำให้กระชับกว่าเล็กน้อยนะแต่จริงๆถ้าด้านเบสเนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับผมแต่ตัวนี้ก็คงเทียบไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าใครงบน้อยตัวนี้ก็โอเคนะไม่ได้แย่แล้วก็ตัวนี้มาใส่ได้นะครับผมแต่ถ้าแนะนำก็เป็นตัว เจ บี แอล สี่นิ้วมากกว่าเนาะเสียงเบสนะส่วนมาเรื่องเสียงกลางเนี่ยผมมองว่าดอก original เดิมมันค่อนข้างโอเคนะครับผมมันมีโดมโดมตรงนี้นะตัวนี้จะเพิ่มเสียงกลางนะช่วยเพิ่มเสียงกลางมาด้วยเนาะทำให้อ่าย่านเสียงเนี่ยค่อนข้างครบแล้วก็ฟังดูสบายเนาะแต่ตัว เจ บี แอล เนี่ยมันเป็นดอกนูนเป็นแอ่งอย่างเงี้ยนะครับผมทำให้เสียงกลางเนี่ยมันหายไปนะครับผมมันก็ช่วยในด้านมันจะเน้นเป็นย่านเบสมากกว่านะครับผมเหมาะไปทำเป็นดอก sub มากกว่าเนาะก็เลยทำให้ใส่ดอกนี้แล้วเสียงกลางก็จะหายไปบางช่วงนะครับผมแต่ก็ยังมีข้อดีนะพอเสียงกลางหายไปนั้นก็จะทำให้แบบ ฟังดูเหมือนมีแต่ช่วงสูงเลยอาจจะฟังดูใสขึ้นเล็กน้อยแต่จริงๆก็ขาดช่วงไปนะครับผมก็ดอกเดิมๆก็ค่อนข้างโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นสรุปสำหรับ แค่ สาม ดอกนี้นะครับผมดอกนี้ก็เป็นเผื่อใครงบน้อยอยากเอามาเปลี่ยน แทนดอกเก่าที่ขาดก็ พอใช้ได้นะครับผมส่วนงบเยอะหน่อยก็มาตัวนี้เนาะ แต่ถ้าผมคิดว่าดอกเดิมของคุณยังดีก็ใช้ดอกเดิมไปนะครับผมน่าจะ match สุด อันนี้แค่สรุปของนี้นะ ผมยังไม่ได้ลองดอกอื่นๆเนาะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาดอกอื่นๆเนี่ยมาเทียบว่ามันจะมีดอกไหนบ้างนะที่แบบทดแทนตัวนี้ได้ดีดีกว่าเดิมหรือว่าทดแทนได้เลยนะครับผมเดี๋ยว ผมลองหาข้อมูลดูก่อนแล้วก็มีโอกาสได้ลองแล้วก็เดี๋ยวจะมาเทียบให้ทุกคนลองฟังกันอีกรอบนะครับผมโอเคก็สรุปประมาณนี้สำหรับสามดอกนี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ